เปิดภาพล่าสุด แพทริเซีย กู๊ดออกมาโพสต์ภาพอวดท้องโตงานนี้ทำหลุดโฟกัสหน้าสดไร้เครื่องสำอาง ว่าที่คุณแม่ป้ายแดงสวยมาก นับวันรอใกล้ถึงวันคลอดเข้ามาเรื่อยๆ แล้วสำหรับว่าที่คุณแม่ป้ายแดงคนสวยอย่าง แพทริเซีย กู๊ด หลังออกมาประกาศข่าวดีว่ามี baby คนแรกและก่อนหน้านี้แพทริเซียก็ได้ควงแขนสามีโน้ตวิเศษ จัดปาร์ตี้ baby shower เฉลยเพศลูกที่ทำเอาหลายคนเฮกันลั่นงานเลยทีเดียว เพราะได้ลูกสาวแสนน่ารัก ซึ่งแพทริเซียก็ได้คอยมาอัปเดตครรภ์และลูกน้อยให้แฟนคลับได้ติดตามกันอยู่เสมอ ก่อนหน้านี้แพทริเซียได้โพสต์คลิปหลังจากที่ควงสามีไปอัลตราซาวด์ ซึ่งในคลิปนั้นเห็นหน้าลูกสาวชัดเจนมาก น่ารักสุดๆไม่แพ้คุณแม่เลยซึ่งแฟนๆ หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าหน้าเหมือน น้องแอบิเกลลูกสาวของชมพู่อารยาที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน อาทิหน้าไปทางคุณพ่อโน้ตพี่พายุน้องเกลยินดีด้วยนะคะ หน้าเหมือนน้องเกลเลย โอ้ยน่าเอ็นดูตั้งแต่ในท้องเลยยะ จมูกเหมือนน้องเกลเลย ภาพล่าสุดแพทริเซียท้องโตมากแล้ว ล่าสุดแพทริเซียก็ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองใน ไอ จี Story ซึ่งเป็นภาพที่เห็นหน้าท้องชัดมากๆ เรียกได้ว่าทั้งโตอย่างเห็นได้ชัด พร้อมเขียนข้อความภาษาอังกฤษเอาไว้สั้นๆว่า Little Bean isn't so little anymore แต่งานนี้บอกเลยว่านอกจากท้องของว่าที่คุณแม่ป้ายแดงแล้ว ยังหลุดโฟกัสไปที่โฮนาสดของเธออีกด้วย เพราะขนาดไร้เครื่องสำอางยังสวยเป๊ะมากๆเลยทีเดียว เชื่อว่าแฟนๆที่เห็นภาพดังกล่าวคงอดใจไม่ไหวที่จะยลโฉมเบบีน้อยของเธออย่างแน่นอน